อันนี้เป็นรูปสดๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะออกจากที่ทำงานคือศาลาว่าการกทมก็จะมาเห็น หัวช้างไอ้ไม่ใช่หัวช้าง หัวม้าเลยนะคะ อันนี้คือหัวม้า แต่พอดีกล้องอ่ะ มันคือม้าเนี่ยเขาตัวใหญ่เกินไปที่เราจะถ่ายรูปได้นะ มันตัวเขาใหญ่เกินไปใหญ่มากเขาอยู่ตรงศาลาว่าการกทมเนี่ยแล้วแสงแดดก็จัดจ้ามากเป็นม้าขาวนะคะ แล้วทีนี้ท่านอัศวินขวัญเมืองท่านเป็นผู้ว่ากทมนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะต้องเรียกว่าอัศวินม้าขาวนะคะ อัศวินม้าขาวค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพปลาสองตัวนะคะ ปลาสองตัวค่ะ จะสวยมาก จะเป็นสีเหลืองสีส้มเลยนะคะ แต่พอดีถ่ายกับจอคอมพิวเตอร์แล้วก็จะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นปลาหูยาวมาก ยาวจนนู้น ยาวแล้วก็มีรอยตัดแบบปลาตัดครึ่งอะตัดหน่อยหนึ่งตัดหน่อยหนึ่งอะที่แบบมันไม่ได้เป็นปลาเต็มตัวนะเขาเรียกว่าตรงนี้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  เดี๋ยว ตายละ เป็นรูปปลานะคะ เป็นรูปปลาสองตัวค่ะ เป็นช่วงนั้นจะเป็นความฝันที่เกี่ยวกับยุคทองของวรรณคดีไทยนะคะ ยุคทองของวรรณคดีก็คือสมัยรัชกาลที่2แล้วตัวปลาตัวนี้หูยาวแบบสุดลูกหูลูกตานะคะ จะมี2ตัวนะคะ2ตัวก็คือยุคทองนะคะ ยุคทองของรัชกาลที่2แล้วก็ตรงปลาตัวนี้ได้ถ่ายถูกบังถูกขาดอ่ะเขาเรียกว่าปะลัมปลานะเพราะว่ามันคือนิทานปะลัมปลา ก็คือปลานี่แหละ เพียงแต่ว่าถูกตัดออกนิดนึง ถูกยังถูกบังอะไรเงี้ยเขาก็เลย สื่อความหมายเพื่อให้ไปแปลความว่านิทานปะลัมปลานะคะ อันนี้ปลาท้องฟ้าเรานะคะ สวยมากค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้า ถ้าใครเป็นคนที่ไม่มีความรู้ก็จะไม่รู้นะคะ ต้องรู้ด้วยค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ เป็นวันที่พระสงฆ์ ท่าน วิริยังท่านมรณภาพ ท้องฟ้าที่จริงๆจะต้องเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ดร.แต๋วเห็นจากจอคอมพิวเตอร์แล้ว ไม่ได้เป็นสีเหลืองซะแล้วจะเป็นสีแดงๆแต่จะเป็นสีเหลืองเนื่องจากว่าพระมรณภาพนะคะ หลวงพ่อวิริยัง ภาพนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับ ศาลาว่าการกทมและท่านเห็นไหมจะเป็นหน้าคน จะเป็นรูปหน้าคน ลูกตา เราจะเห็นเราก็จะรู้เลยว่า เขาสื่ออะไรนะคะ เราก็จะถ่ายรูปไว้นะคะถ่ายรูปไว้เยอะๆนะเป็นรูปหน้าตาคนทั้งนั้นเลยนะคะเขาจะสื่ออะไรกับเราหรือเปล่า หน้าเป็นรูปหน้าเลยนะคะหอศิลป์ตรงนี้หอศิลป์ วันพระราชทานเพลิงศพ วันถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะวันที่ 26 ตุลาคม 2560 นะคะดร.แต๋วอยู่ที่คอนโดนะคะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันหยุดราชการ ก็ดูถ่ายทอดสดนะคะเพราะวันนั้นจะเป็นวันถ่ายทอดสดนะคะดร.แต๋วก็ อยู่ที่คอนโดแล้วก็ คิดยังไงก็ไม่รู้เอากล้องอะ ยื่นมือออกไปนะเพราะว่าแสงแดดจัดจ้าเรามองท้องฟ้าไม่ได้แล้วก็เราก็อยู่ที่คอนโดอะมันสามารถที่จะแค่เอามือออกไป ข้างนอกได้อย่างเดียว มองบนฟ้าก็ไม่เห็นอะไรหรอกเพราะว่ามันมองไม่ได้มันอยู่ที่คอนโดก็เอามือยื่นออกไปนะไปกดชัตเตอร์กด กดออกมาปรากฏว่าพอมาดูรูปปุ๊บอ้ายตายแล้ว ตายแล้วบุญเหลือเกินบุญเหลือเกินเห็นเหมือนในหลวงไหมล่ะเหมือนในหลวง รัชกาลที่ 9ไหมล่ะเนี่ยแล้วก็มีมือด้วยนะ ดร.แต๋วแบบ ขนาดว่าไม่สามารถที่จะมอง ข้างนอกได้นะแค่เอากล้องไปกดชัตเตอร์ไว้เท่านั้นนะยังได้ภาพเป็นบุญเหลือเกิน นี่นะคะเป็นบุญเหลือเกินค่ะเป็นบุญเหลือเกินค่ะ เป็นบุญเหลือเกินที่ได้ภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 วันถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะไม่ได้ อันนี้ถ่ายทอดสดนะคะถ่ายทอดสดอยู่ดร.แต๋วอยู่แล้วก็ดูถ่ายทอดสดแล้วก็ ยื่นมือแน่นะยื่นมือไปถ่ายรูปที่ระเบียง ไม่รู้หรอกว่าภาพที่ออกมาจะได้เป็นภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 ดูซะก่อน ดูซะก่อน ดูซะก่อนนะคะ บุญเหลือเกินบุญของดร.แต๋วเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปของ ในหลวงรัชกาลที่ 5 นะคะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ